ดีตอนเช้าเช่นกันสโนวี่ตื่นเช้าเหมือนกันใช่ไหม นะ ออกกำลังกายไหมจ๊ะ นี่ตัวนี้คือสโนวี่นะคะ ออกกำลังกายไหมสโนวี่ ทักทายหนูตอนเช้าเช้า กินไหมสโนวี่กินไหมสโนวี่นี่เป็นตัวผู้นะคะตัวเนี้ย ตื่นเช้ามากิจวัตรประจำวันตอนเช้าของพวกเขา คือจะหากิน หนูแฮมสเตอร์นี่นะคะ ตอนกลางวันจะจะนอน แต่กลางคืนหรือว่าตอนเช้านี่จะออกหากินค่ะ นี่คือกินอาหารของเธออาหารอยู่ตรงนี้ค่ะ อร่อยไหม ไม่หันหน้ามาเลย หันหลังให้เฉยเลย หันหน้ามาสโนวี่สโนวี่หันหน้ามาสโนวี่ อร่อยไหม อร่อยไหมสโนวี่ ส่วนลูน่าก็ทำอะไร ข้างบนเสียงดังกิ๊กกักกิ๊กกักได้ยินไหมคะ เลี้ยงหนูในบ้านกัน ให้กินน้ำหน่อยค่ะ กินน้ำหน่อยจ้า มีน้ำกินไหมเนี่ย อ๋อมีอยู่ นี่คือวิธีกินน้ำของหนูนะคะ เอาห้อยไว้เขาก็จะดูดกิน เลี้ยงง่ายมากค่ะ แต่เราต้องหมั่นทำความสะอาดนะคะ คือกรงเขานี่เขาจะมีกลิ่น เพราะว่าเขาฉี่เยอะ หมั่นทำความสะอาดแล้วก็ เปลี่ยนอันนี้ค่ะ เปลี่ยน เหมือนแบบว่าเป็น ฝ้ายเป็นอะไรเป็นใยโฟมนี่ค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยๆค่ะ ไม่งั้นจะมีกลิ่นติดค้างนะคะ ล้าง บางคนเขาก็ล้างแล้วก็ไปตากแดด แต่นี่คือเปลี่ยนทิ้งไปเลยค่ะ ว่าไงสโนวี่สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ อร่อยไหมคะสโนวี่อร่อยไหมคะสโนวี่ เป็นตัวผู้นะคะนี่ เจ๊สโนวี่ เล่นอะไรกันตอนเช้าเช้าเล่นอะไรสโนวี่ เอามุดไปมุดไป มุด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 แล้วก็มุด หมุนซ้ายหมุนขวา ไม่ออกกำลังกายเหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ออกกำลังกายแล้วนะ สวัสดีตอนเช้าค่ะลูน่า ลูน่าผู้ตื่นเช้า นี่คือกิจวัตรประจำวันตอนเช้าของลูน่านะคะ ตื่นมาแล้วบางครั้งเธอก็ออกกำลังกายบางครั้งเธอก็กินกินกินค่ะ แต่ไม่รู้เธอจะทำอะไรของเธอ เนี่ย คือเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์นี่นะคะ จะเป็นแบบไม่อยู่นิ่งอยู่สุขค่ะ นี่มาคุยกันเลย ออกกำลังกายไหม มุดเข้าไปตรงใต้ออกกำลังกายของเธอ ลูน่า น่ารักไปอีกแบบค่ะ ชอบแทะเล็มกรง <laughs> กิจวัตรประจำวันตอนเช้าๆของเธอ ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเธอไม่ยอมอยู่ยอมนอน